สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้สมใจก็จะพาเพื่อนๆมา ถอนหญ้ากับสมใจนะ ตอนเย็นแล้ว 3 โมงกว่าแล้วนะ ก็ปลูกนี่ แก้วมังกรนะ อันนี้เราต้องการให้โคนเขาชุ่มชื้นเนี่ย เราก็ต้องรดน้ำ แต่ถ้าจะรดน้ำแต่แก้วมังกรเปล่าๆมันก็เสียดายนะ เลยก็เลยเอาพริกมาปลูกไว้โคนรอบๆนะ ที่รอบๆนี้เลย อันนี้ คือผลพลอยได้นะ อันนี้ก็กินได้นะ อันนี้เขาเรียกผักขมบ้าน หรือผักอะไรนี่แหละ กินได้ แต่มันมาอยู่ใกล้ต้นพริกของสมใจก็ต้องถอนออก ปลูกพริกเอาไว้นะ มันเป็นผลประโยชน์พลอยได้ เพราะว่าถ้าไม่ถอนออกเนี่ย มันจะแย่งปุ๋ยนะ แล้วก็ทำให้ พริกของเราไม่โต แก้วมังกรอะโตแน่ เพราะว่าได้น้ำทุกวัน รดน้ำนะ เพราะมันแล้งแล้ว พริกนี่ถ้าต้นใหญ่กว่านี้ก็จะพรวนดินให้อีกครั้งหนึ่งนะ นี่ยังพรวนไม่ได้อยู่ เพราะว่ารากเขายังน้อย เราก็อาศัยถอนหญ้าให้พลางๆ หญ้าถอนก็ไม่เอาไปไหนนะ เอากองไว้ตามโคนนี่แหละ ก็อยู่ว่างๆนะ ก็ทำไป มีงานให้ทำเรื่อยๆนะ เราอยากจะกินพริกแล้วก็ปลูกพริก อยากจะกินมะเขือเราก็ปลูกมะเขือ ตรงนี้เป็นดงผักของสมใจนะ มีเยอะแยะ ก็ถอนไปเรื่อยๆนะ ต้นนี้ก็ต้นว่านหางจระเข้พันธุ์ใหญ่นะ ย้ายเอามาจากบ้านหลังนู้น ที่จริงที่บ้านหลังนู้นมีเยอะ แต่ว่า พอย้ายมาก็เอามาได้บางต้นนะ เพราะว่าที่นี่ก็รกมาก ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาไปเอามา ก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวก็จะแตกหน่อแตกแหนงออกมาเยอะเอง ทางมันเนี่ยกินอร่อยนะ เอามาทำ หวานเย็น เอาไว้โอกาสหน้าจะทำให้ดูนะ มาอยู่ใกล้น้ำแล้วไม่เป็นไร เดี๋ยวก็แตกนี่สมใจก็พูนดินเอาไว้นะ ก็ทำไปเรื่อยๆมีดินอย่าปล่อยให้อยู่ว่างนะถ้าอยู่ว่างปล่อยให้หญ้ารกเปล่าๆดินไม่ดีเราก็หาขี้งัวขี้ แกบอะไรมาผสม ทำให้มันดี มันก็ขึ้นได้นะ ให้มันมีเถอะดินอะ เดี๋ยวปล่อยให้หญ้าขึ้นอย่างเดียวนะ ตรงนี้เมื่อก่อนเนี่ย รกมากหญ้าสูงท่วมหัวเลย กว่าจะทำได้ขนาดนี้นะไม่ใช่น้อย ที่ต้องถอนนี่ก็เพราะว่า หญ้ามันยังเล็กอยู่ ถ้าเราจะเอายามาฉีดก็สงสารผักชีใบเลื่อย มันจะงอกอยู่เยอะนะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูผักชีใบเลื่อยสมใจ อยู่เยอะมากและมันก็ออกดอกนะ ออกดอกแล้วก็งอกต้นเล็กๆเต็มเลย ที่ถอนอย่างนี้ถ้าเจอตรงไหนก็เราจะเว้นเอาไว้ให้เขาใหญ่ เราจะได้กิน ถ้าเราไปซื้อเขามันก็หลายบาทอยู่นะ เดี๋ยวนี้5 บาท6 บาทไม่มีนะมีเป็น10 20ทั้งนั้นเลย เงินมันแพงนะ แต่ถ้าเราทำเองมันไม่มีค่าอะไรหรอกแรงของเราอะเราก็แปลให้เป็น ของกินไปซะ อะไรกินได้เราก็ปลูกเอา อย่าไปอะไรเยอะยุคนี้ ตรงนี้นะสมใจใส่ขี้งัวไปหลายกระสอบนะ กลับดินไปมา ใส่จนว่า ปลูกพริกไปรอบนึงเน่าหมดเลยเพราะขี้งัวเยอะเกินหรือว่าอะไรก็ไม่รู้ ทีนี้ก็เริ่มมาปลูกใหม่ ไม่รู้จะหายเป็น เขาเรียกเป็นนะกุ้งแห้งไหม ถ้าไม่หายก็ ต้องหายาฉีดแล้วแหละ คราวก่อนนี้สมใจทำไม่ทัน เป็นกุ้งแห้งหมดเลย เก็บได้10 กว่ากิโลเอง นี่ก็เริ่มมาปลูกใหม่ ก็ถอนไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวอยู่เฉยๆ ตรงนี้ก็ดงผักชีใบเลื่อยนะ ตรงนี้ดอกมันนะ ดอกมันร่วงลงมา ดงใหญ่อยู่ตรงนั้นเห็นไหม นี่ดอกเขาแก่แล้วเขาก็ร่วงลงมา มันจะขึ้นเป็นต้นเล็กๆปะปนมาอยู่ในต้นหญ้าเราก็ต้องถอนให้นะ ถ้าไม่ถอนให้มันก็ ไม่สวย เราจะรดน้ำไปเรื่อยๆ ให้พ้นแล้ง ก็จะถอนหญ้าสักนิดนึงนะ เพราะหญ้าเขาจะอยู่แน่นมาก นี่ เห็นไหม บางครั้งก็จะติดมา ไม่เป็นไรเยอะอยู่ ก็ดีกว่าปล่อยให้เขารกนะ ต้มยำอร่อยนะ ชีใบเลื่อยเนี่ย ต้มยำอะไรก็อร่อย ใช้เปลืองด้วย แน่นมาก จะทำอะไรมันก็ต้องดูแลนะ ถ้าไม่ดูแลก็ไม่ได้ผลหรอก ต้องหมั่นดูแล ต้องถอนเอานะ ตรงไหนตรงไหนตรงไหน ก็แล้วแต่ถ้ามีต้นไม้แบบนี้ต้องถอนนะ ไม่งั้นมันก็เอาไม่ได้ ยังจะขึ้นอีกเยอะแยะเลย เพราะว่าดอกเขาร่วงเยอะมาก เหลือกินแล้วจ้ะ เห็นไหม เขาบอกอยู่ว่า มือดีตีนดีกินดีปากเอ๋ย มือห่างตีนห่างอดแล้วปากเอ๋ยนะ จริงนะ ของโบราณโบราณ เราก็ต้องหมั่นทำ เมื่อก่อนนี้ทำงานเอาเงินไปซื้อเขากิน แต่เดี๋ยวนี้น่ะ สมใจเบางานลงเยอะเลยนะ ก็เลยต้องปลูกของกินเอง ไม่ต้องเอาเงินไปซื้อแล้ว อยากจะกินอะไรก็ปลูกเอา มันจะได้ ไม่ต้องมีปัญหาเรื่อง เดินไปซื้อที่ไกลๆนะ เหมือนตู้เย็นในบ้านเลยแหละ เนี่ยแบบนี้ เห็นไหม ถอนไปมันก็เตียน ก็ถอนจนหมดแหละ เพราะเวลารดน้ำแล้วมันก็จะงามแทนของที่เราจะปลูกนะ ก็คิดแล้วแหละว่าถ้าปลูกอย่างนี้หญ้าเล็กๆมันจะต้องขึ้น แต่เราอยากจะกินมันเราก็ต้องปลูก อย่าไปกลัวกับหญ้า ถ้าเรากลัวหญ้าเราก็นั่งไหว้หญ้านะ ไม่ต้องทำนะ เอาเงินไปซื้อเขา สมใจไม่กลัว มีเวลาก็มาปลูก มีเวลาก็มาถอน มีเวลาก็ทำไปเรื่อยๆ อย่ากินเปล่านอนเปล่านะ วันเวลาเดินไปแป๊บเดียว เดี๋ยวก็วัน เดี๋ยวก็วัน เสียเวลาไปเปล่าๆ ชีวิตไม่มีความหมายเลยนะ อะไรนี้สมใจก็พาเพื่อนๆมาดูแปลงผักชีใบเลื่อย พริก นี่สวนน้อยนะ ยังมีอีกที่ยังไม่ได้ถอน มะเขือเทศสีดา นี่ ต้นน้อยหน่า มันก็กำลังจะออกใบอ่อน จะออกดอกไหม ก็ต้องรดน้ำนะ นี่เห็นไหม ยังมีอีกเยอะ ก็ถอนไปเรื่อยๆ เพราะต้นหญ้าเล็กๆ เราไม่ต้องฉีดยา เพราะต้นไม้เราเยอะ ทำไปเรื่อยๆ นี่ สวยไหม ใกล้จะออกดอกแล้วนะพริกสมใจ มาจบตรงที่ว่าขอบคุณทุกๆกำลังใจเพื่อนๆที่มาดูงานบ้านสมใจ แม้แต่มีรายได้เล็กๆน้อยๆเราก็อย่าเลยอย่าข้ามนะ เขาว่าอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนา อย่าอายทำกิน ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ